กระทรวงการเงินแห่งสปปลาวล่าสุดไดท้ทำการประกาศหับการสำราเงินค่าการฝึกอบรมเป็นเงินบาทเป็นทีเหยียบหอยซึ่งดังเ่านี้จะเป็นแนวใดและความคิดเห็นของชาวลาวจะมาแสดงความคิดเห็นคือแนวใดเดี๋ยวเฮานี่ไปเบิ่งและไปฟังน้ำกันก่อกลายเป็นทีวีภาควีจารในสังคมลาวขข้นมาทันที เมื่อกระาสว่างการเงินแห่งสปปลาวไล่ออกแจ้งการมาในวันที่สเดือนกรกฎปี2 0 0 3โดยแจ้งการลังกาว่าเป็นแจ้งการเกี่ยวกับการเปิดลักสูตรฝึกอบรมเพื่อสางความู้ทางรลานประกันภัยให้กับตัวแทนและนายหนาคายประกันภัยและแจ้งการนี่เกือบจะเป็นแจ้งการธรรมดาไปแล้ว แต่ว่าก็มีบางจุดที่เหตุห้ค้นเล่าวิภาควิจารอย่างนักโดยจุดที่เหตุห้ค้นเล่าวิจารและบอมากก็คือในแจ้งการสบับนี้ขอที่สามได้ดับ,บุว่าตัวแทนและนายหนาต้องําราคาลงทะเบียนการฝึกอบรมราคาเจ็ดร้อยบาทต่อคนต่อครั้งซึ่งแจ้งการนี้แมนเป็นของกระทรวงการเงินแห่งซปป,อปอเล่า แต่กบบอรอบมีการระบุราคาเป็นเงื่อนกีบแต่อย่างใดเลยและที่พิกไปกว่านั้นก็คือแจ้งการสบับนี้มีการลงลายเส้นเป็นทีเหียบห้อยนั่นก็แสดงว่าแจ้งการนี่ถือวดสอบและไล่เริมปฏิบัติใส่เป็นทีเหียบห้อยแล้วโดยในแจ้งการสบับนี้คนเล่ากะสงสัยกันว่าสาเหตุทีเพิ่นเลือกทีจะหาบการสำหรักคาฝึกโอพม เป็นเงืนบาทนั่นอาจจะเป็นพ่อว่าผู้ที่ว่าเป็นคู่ฝึกอบรมนั้นอาจจะมาจากสถาบันประกันภัยของประเทศไทยก็เป็นไดเพราะว่าในแจ้งการน,นั่นในหัวขออ้างอิงขีดนาที่สามไล่ดะบุว่าอิงตามบทบันทึกคว่มเข่าใจว่าด้วยการห่วเมอ่อทางล้านวิซาการ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรล้านการประกันภัยลาว่างกรมปฏิหูบลัดวิซาหกตและการประกันภัยและสถาบันการเงินการบัญชีในวงเล็บกระทรวงการเงินและสถาบันประกันภัยไทยขั้งวันที่สามเดือนมีนาปี2 0ง3อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่นได้เคียนไว้ในหัวขออ้างอิง ขีดหนาที่สามย่างไดก็ตามเทึงแมนว่าคู่ฝึกอบพมนั้นจะมาจากสถาบันประกันภัยจากประเทศไทยแต่ว่าสถานที่ฝึกอบพมแมนอยู่ที่ประเทศลาวก็คืออยู่ที่สถาบันการเงินการบัญชีลงคำสร้างนาครดวงเวียงจันทร,ร์สปปลาว และแจ้งการกับเป็นแจ้งการของกระทรวงการเงินแห่งสปะปะล,าลาวลังนั้นควรหาบการชำระค่าฝึกโอบพมเป็นเงินกีบและอาจจะใส่ในวงเล็บเป็นเงินบาทไว้อาจจะเป็นการดีกว่าเกี่ยวกับเดืองนี้เดียวเฮาหนี่ล่องไปเบิงและไปฟังความคิดเห็นของ้าวลาวน้กากันว่าเขาเจ้าจะมาแสดงความคิดเห็นแนวไรหลังจากที่เห็นแจ้งการตัวนี้ คอมเมนต์ของคนลาวทานที่หนึ่งเลยคอมเมนต์ว่าแจ้งกวดกาด่วนคอมเมนต์ต่อมามั่นแมนยู่บอแบบนี้ควรกวดกากันขึ้นด่วนมาฟังที่คอมเมนต์ของคนดาวทานต่อมาเลยคอมเมนต์ว่าคว้วไม้ว่าการเงินเริ่มบอยอมหาเงินกีบมาฟังที่คอมเมนต์ต่อมาป้านั่นหายใสสกุลเงินกีบ แล้วเป็นยังจึงหายใจายขารรมเนียมเป็นเงื่อนบาทในการฝึกอบรพมถทาแบบนี้กระซ่วงการเงืนควรกวดกาคืนมาฟังทีคอมเมนต์ของคนดาวทานต่อมาหลามากคอมเมนต์เปียบเปยว่าปานเอาคอนทบหัวดตัวเองแท้เหตุแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาความหนาเสื้อถือบอมีเ่เลยขนาดละลับกระซ่วงไรนี่ยังพิพลาดเอง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่อนใดมาคอมเมนต์สั้นๆว่าเงินบาทมาแห้งส่วงนี้มาฟังที่คอมเมนต์ต่อมาเพื่นได้คอมเมนต์ว่าย่อมหับความจริงลากะแล้วคอมเมนต์ต่อมาสมพ่อเงินกีบอ่อนคาลงทุกมือมาฟังที่คอมเมนต์ต่อมาบาทนี้พวกเฮาซื้อขายเป็นเงินยังกอบอพีษแล้วตี แนวกระทรวงการเงินพาเหตุหากว่าใบนี้เป็นของแทนาะคอมเมนต์ต่อมาเพื่อนอีกคิดว่าผู้ที่ว่ามาเป็นคู่ฝึกอบพมนั้นหนาจะมาจากประเทศไทยซึ่งเพื่อนด้คอมเมนต์ว่าบอแมนเพิร์ลเซนวีซ่าการมาแต่ไทยตีย่านเดดนอกมันสูงด้ยไรเป็นบาทเดยมาฟังที่คอมเมนต์ต่อมาเพื่อนในคอมเมนต์ว่า เงินเฟอ้ออยู่แล้วแทนที่จะสวยกันหากสาเงินกีบไว้อันนี้แห่งแลนนำเงินบ้านเพิน่นถูกอย่างเป็นเงินเพิน่นเบิดแล้วจักหน่อยแผ่นดินกสิเป็นของเพิน่นมาฟังที่คอมเมนต์ต่อมาใยคอมเมนต์ว่าอยู่แถวบ้านพาแก้วบวมเหล่าแขวงไซยาบุรีเล็กน้อยบอหูหอดเงินกีบมาฟังที่คอมเมนต์ของคนเลาทานต่อมา ไลค์คอมเมนต์ว่าคอยละเงิดอยู่ประเทศเล่าแท้ๆหน้าที่ควรใส่เงินกีบแต่ลงทะเบียนเป็นเงินบาทมาฟังที่คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นได้คอมเมนต์ว่าเขาเส้นแจ้งการตามบทบันทึกระลว่างกระท่วงการเงินและสถาบันประกันภัยไทยสบับลงวันที่สเดือนมีนาปี2 0 2 3พอตกลงเป็นเงินบาทให้เขาใจ มาฟังที่คอมเมนต์ของคนลาวทานสุดไทยในคลิปนี้เพิรใดได้ทำการคอมเมนต์ว่าเป็นน้ำหนีไสของคนล่าเองเฮตไหเงินกีบอ่อนค่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชา,าวลาวทีอนมินนำมาอ่านสรุปทานฟังเชิงทุกทานคิดเหน็นแนวใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นบอกกันได้สำหรับแจ้งการของกระทรวงการเงินสบาบนี้ แอดมินก็คิดว่ามันอาจจะมีเบื้องดึกเบื้องหลังห้ายกว่านี่อย่างแน่นอนซึ่งเฮากับมาถาก็สรวงการเงินออกมาซีแจงกันต่อไปเนาะว่าเพิินจะออกมาซีแจงแนวดเกี่ยวกับแจงการตัวนี้โดยสําหรับคลิปนี้แอดมินก็จะมาเพียงเท่านี้ดะขอขอบใจเมื่อถุกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮ้ามาเจอกันใหม่ในคลิปหนา้า